คนอื่นอยู่เลยเฮียกระจอกพ่อมึงตายอ่ะเฮีย
อะไรมึงอะไรมึง เฮ้ย
ไม่เฮียอะไร
อะไรมึง
เอาไปเลียหีแม่มึงไงเฮียพ่อมึงตายอ่ะไปเลียหีแม่มึงไงกูกลัวอะไรเฮีย
กูยี่
เฮ้ยโหลพี่จะห่อลิ้นพูดหาแม่มันอ่ะไอ้เหี้ย
ห่อพ่อมึงไงเฮีย
แล้วมันจะพูด
ห่อ
ต่อให้ไม่มีสาระแต่มีคนฟังผมว่ามันก็ดีกว่านะ
คุยอะไรสัตว์หลบไปไกลๆตีนอย่ามาขวางกูได้ป่ะฉันหลบไปไกลๆตีนกูมันเลือดร้อนไม่ได้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมึงรีบหน่อยรีบหลบรีบหลบหลบให้เรียบร้อยคุยอะไรสัตว์หลบไปไกลๆตีนอย่ามาขวางกูได้ป่ะฉันหลบไปไกลๆตีนกูมันเลือดร้อนไม่ได้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นมึงรีบหน่อยรีบหลบรีบหลบหลบให้เรียบร้อยกลับมาจับใหม่ให้คนปวดประสาทบีมันเก่าและจัดให้จัดสักหน้ากระดาษประมาณนี้แล้วบีบีนานๆกลับมาขยี้ทีแต่นับจากนาทีนี้น้องจะรู้จักกับพี่ดีอยู่ เอ็ม ซี มีให้เพียบแต่อย่ามาเทียบกับกูนะแต่อยากรู้ว่าพริ้วยังไงมาเด็กกูโชว์ให้ดูเลยแรปแบบพลิกคำบอกว่าเผ็ดกว่าพริกยำต่อให้ก่อนค่อยพลิกนำแรปให้พวกมึงคิดตาม
พอนะพอนะ
ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์